สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สิบหก มม ภาคสดๆ เรื่องเลือดแค้น เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่โรงหนังเอ็มไพร์ วันนี้ที่ยังเหลือของเลือดแค้นก็คือเหลือใบปิดหนัง เหลือปกหนังสือที่เห็น แล้วก็เหลือเป็นเศษฟิล์มที่อาจารย์จรัสจันทร์พรหมรัตน์ท่านนี้แหละครับเป็นคนหามาให้ ก็เหลือมาสั้นๆเป็นหนังตัวอย่างนะครับ แต่ว่าสภาพฟิล์มค่อนข้างแย่นะครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับ สภาพฟิล์มนี้โดนความชื้นนะครับ จนภาพลอกออกเกือบหมด นิมิตชัยบัญชาครับ สมจิตทรัพย์สำรวย ปริยารุ่งเรืองนะครับ สรานฤมิตนะครับ นี่ใครเอ่ยนะครับ ประจวบฤกษ์ยามดีครับ เป็นหนัง สิบหก มม ภาคสดๆในสมัยก่อนนะครับ แต่ว่านี่คือหนังตัวอย่างนะครับ ที่นี่คุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ นี่น่าจะเป็นลอต็อกนะครับ แปลว่าฟิล์ม เก่าเก็บไว้นะครับ คุณสมพงษ์พงษ์มิตรครับ ผู้สร้างหนังเรื่องนี้แหละครับ คุณชูศรี เก่าเก็บไว้ในรีนะครับ ตอนที่สาวฟิล์มออกมานี่นึกว่าจะฉายไม่ได้แล้วนะครับ นี่คุณจุ๋มจิ๋มสอนทองเมื่อสักครู่นี่คุณพิภพผู้พิญโยครับ ฉายได้นะครับ แต่ว่าภาพเป็นอย่างนี้แหละครับ ภาพลอกๆเกือบไม่เห็นนะครับ ต้องตั้งใจดูจริงๆนะครับ ถึงจะได้ดูนะครับ เรื่องนี้นะครับ เพราะว่า ฟิล์มสวยๆจริงๆของเรื่องนั้นไม่มีแล้วนะครับสำหรับเรื่องเลือดแค้นนะครับ เป็นหนังมิตรชัยบัญชาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่วาดใบปิดสวยนะครับ แล้วก็คนอยากดู นิมิตต่อยกับน่าจะเป็นโอ้สองของคนครับ เหมือนจะมีจุ๋มจิ๋มสอนทองด้วยนะครับ น่าเสียดายนะครับ นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเลือดแค้นจริงๆนะครับ แล้วก็ยังมีอีกที่เหลืออยู่ก็คือ เพลงโฆษณานะครับสองเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังตอน ท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าถ้าติดปัญหาลิขสิทธิ์เพราะว่าใช้เพลงทำนองต่างประเทศนะครับ นี่คุณพิภพผู้พินโยครับ ถ้าว่าติดลิขสิทธิ์ก็คงจะต้องตัดออกไปนะครับ ลองเสี่ยงดูก่อนนะครับดูคุณพิภพผู้พินโยพูดนะครับ สมัยที่ยังไม่โกนหัวนะครับ นี่ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ถูกยิงไปแล้วครับ คุณถวันคีรีวัฒน์นะครับ ชื่อหนังน่าดูนะครับ เลือดแค้นนะครับ เห็นไหมครับ ดุเดือดเลือดพล่าน เป็นหนังตัวอย่างที่ออกฉายจริงประมาณสักสองนาทีกับสามนาทีนะครับ นี่ต่อยกับคุณจุ๋มจิ๋มสอนทองครับ นี่คือสุดท้ายจริงๆนะครับ ไม่สามารถตามหาฟิล์มได้อีกแล้วนะครับ ผู้กำกับก็คือคุณปริญญาลีลาสอนนะครับ เดี๋ยวคำโฆษณาต่างๆ นี่คุณประจวบนะครับ ผู้หญิงน่าจะเป็นคุณอุษานะครับ ตามที่โฆษณาไว้ คำโฆษณาต่างๆจะอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร แผ่นเสียงโฆษณานะครับ เดี๋ยวจบจาก ตัวอย่างไปรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วผมจะฉายตัวอย่างซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเปิดแผ่นเสียงโฆษณาให้ฟังนะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่า ใครสร้างใครกำกับ แล้วก็จะฉายที่ไหนนะครับ เป็น แผ่นเสียงโฆษณาในสมัยนู้นนะครับ ฉายที่นี่เร็วๆนี้
พ่อแม่พี่น้องที่รัก บัดนี้ได้ฤกษ์แล้วที่สมพงษ์พงษ์มิตรจะได้นำภาพยนตร์ที่เขาสร้างเสร็จคือเรื่องเลือดแค้นเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์เอ็มไพร์ใกล้สะพานพุทธต้นเดือนพฤษภาคมนี้ อุดหนุนกันหน่อยเถอะพ่อคุณแม่คุณเอ้ย ไปดูเลือดแค้นเลือดแค้นเด็ดเหมือนว่านะ รวบรวมดารามาพร้อมกัน มิตรพาประจวบมาแข่งขัน ประชันบทกันกับบุษรา ปริยาอุสาดาราชื่อดังล้วน พวกยวนก็ล้วนแต่กวนตา ทัดเอกทัดดารารุ่นคุณนา จุ๋มจิ๋มเล่านามายวนประชัน สมภพผู้พินโยนะ ยอดโมบูสบันทวันก็ยวนมัน ครบครันได้พวกเต่าร้ายคุณปู่คุณน้าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณหนูควรไปดูเลือดแค้นให้ได้ที่เอ็มพายใกล้สะพานพุทธต้นเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอน เชิญท่านไปชมเลือดแค้นหนังดียุคใหม่เรื่องดีสีสวยถ่ายภาพจับใจถ่ายโดยในช่างไทยแสวงดิษยวันสอนเอาราชประพันธ์บทหนังกำกับเก่งจังต้องปริญญาลีลาสอนชีวิตแม่นี้มีดีสมจิตครับ ตลกก็นับมาเป็นพันๆคัดมาจี้ใจคุณให้ได้ขบขัน เสน่ห์พบกันกับแม่ชูศรี หลอตอกนั่นนามาเจอสมพงษ์แล้วจ้ะ ก็คงไม่แคล้วท้องคลอนทุกที แถมทำนูนกับฤทธิ์ให้อีกสิ เลือดแค้นเรื่องนี้จึงดีแน่จริง เลือดแค้นเลือดแค้นท่านควรจะดูนะ เรื่องบูไม่มีอัน เลือดแค้นดูยิ่งมัน สดกันด้วยหมัดด้วยปืนนะเชิญท่านชมเลือดแค้นหนังไทยเรื่องใหญ่เลือดแค้นเลือดแค้นเลือดแค้นจำใส่ใจเอาไว้ฉายที่เอ็มพายต้นเดือนพฤษภาคมนี้ มาแล้วหนังบูแนวใหม่เรื่องเลือดแค้นยังไงแฟนหนังไทยต้องไปชมเลือดแค้นมีดาราที่นิยมมิตรบุษราตากลมเชิญท่านชมหนังดีจะขอเปิดชมหน้าดาราคุณอุสาอุ้ยจะเปลือยเต็มที่ประจวบเป็นจอมกวนยวนยีทัดเอกทัศน์ก็มีเป็นเจ้าเท่าหัวงู ดูเลือดแค้นสิหนังเลือดแค้นดี ไม่ยิ่งใหญ่และไม่ใหญ่ยิ่งแต่ว่าใหญ่จริงๆคือใหญ่เฉยๆนั่นคือเลือดแค้นพงมิตรภาพยนตร์เสนอเลือดแค้นหนังไทยแนวแปลกซึ่งไม่ซ้ำแบบใครเลือดแค้นสมพงษ์พงมิตรบรรจงสร้างอย่างประณีตเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติที่สนุกสนานอย่างสุดขีดแก่ท่านเลือดแค้นจากบทประพันธ์ของสอนวราชที่แฟนๆรู้จักดีพบเลือดแค้นได้ที่เอ็มพายต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ดูเลือดแค้นสิ ดูอุสาเปลือยดูเลือดแค้นสิ หนังเลือดแค้นดี ดูเลือดแค้นดี ดูอุสาเปลือย ดูเลือดแค้นสิ หนังเลือดแค้นดี